ครับกับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ กับผมนายประเดิมชัยบุญช่วยเหลือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตห้าดินแดงห้วยขวางพรรคเพื่อไทย ขออนุญาตหารือท่านประธานสามเรื่องนะครับในเรื่องที่หนึ่งนะครับขอให้องค์การรถไฟฟ้ามหานครหรือว่ารฟม.ได้จัดหาสถานที่ในการที่จะได้จอดรถจักรยาน และรถจักรยานยนต์นะครับสำหรับคนที่จะมาใช้บริการในการต่อรถไฟฟ้าใต้ดินที่บริเวณสถานีรถไฟฟ้า ห้วยขวางกับสถานีรถไฟฟ้าสุทธิสารรวมทั้งสถานีรถไฟฟ้าเส้นทางอื่นๆด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนมากไม่มีที่จอดรถนะครับ ในเรื่องที่สองขออนุญาตหารือท่านประธานนะครับในเรื่องขอให้ทางการเคหะแห่งชาติได้เสนอ คณะรัฐมนตรีนะครับในการที่จะได้ลดค่าเช่าห้องพักให้กับผู้พักอาศัยในแฟลตของการเคหะแห่งชาติและรวมทั้งผู้ที่เช่าพื้นที่ในการจัดทำแผงค้าเพราะว่าตอนนี้นะครับผู้พักอาศัยรวมทั้งผู้ค้าได้รับผลกระทบจากเรื่องของโควิดค่อนข้างมากนะครับ โดยกระทรวงทรัพยากรและความมั่นคงของมนุษย์นะครับในเรื่องที่สามนะครับขอให้ทาง สถาบันทางการเงินนะครับของทั้งรัฐบาลและในส่วนของเอกชนนะครับได้ หามาตรการในการที่จะลดภาระในการลดหย่อน เงินกู้ที่จะต้องชำระรายเดือนในขณะนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ประชาชนได้รับผลกระทบจากเรื่องของโควิดค่อนข้างมากฉะนั้นเนี่ยทุกคนมีภาระค่าใช้จ่ายในด้านอื่นๆโดยรายรับไม่พอกับรายจ่ายนะครับก็อยากจะให้ทางรัฐบาลได้หามาตรการในการที่จะเยียวยาพี่น้องประชาชนในเรื่องดังกล่าวโดยเร่งด่วนนะครับขอบคุณท่านประธานครับ
ครับ